สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะ วันนี้พี่ฝนพามาดูฝรั่งกิมจูอายุสามเดือนที่ปลูกไว้ข้างบ้านพี่ฝนนะคะนี่นั่นคือบ้านของพี่ฝนนะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะคะ ก็ ลองนำฝรั่งมาปลูกดู ฝรั่งกิมจู เป็นพืชที่ปลูกง่าย แล้วก็ รสชาติกรอบหวานกรอบนะคะ พี่ฝนเป็นคนชอบกินฝรั่งก็เลยไปซื้อมาลองปลูกที่บ้านดู สำหรับฝรั่งนี้พี่ฝนทำไมต้องปลูกแค่สิบสองต้น พี่ฝนลองปลูกแค่สองแถวนะคะ สามต้นร้อยทั้งหมดนี้ซื้อมาสี่ร้อยบาทนะคะ อ่า กับ ต้นฝรั่งที่พี่ฝนซื้อมาความสูงของเขาตอนที่ซื้อมานะคะ ก็ ประมาณนี้เลยค่ะ ความสูงนะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้คือที่จริงสูงกว่านี้อีกนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า พี่ฝนมาตัด ตัดออกนะคะนี่ ตัดให้เขาเหลืออยู่ ประมาณนี้ เพราะว่าต้องการให้ฝรั่งเป็นทรงพุ่ม จะได้ไม่ต้องดูแลยากนะคะ ฝรั่งกิมจู ปลูกแล้วไม่ยากนะคะ พี่ฝน เอ่อ ปลูกกลางเดือนกันยายน ตอนนี้ก็กลางเดือนธันวาคมแล้วนะคะ ก็อายุสามเดือนพอดี ปลูกยังไง พี่ฝนก็ขุดลงหลุมเลย ใส่ปุ๋ยเมื่อครบหนึ่งเดือน ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้า แล้วก็ปุ๋ยขี้วัว โรยรอบๆเลยนะคะ โรยรอบๆเลย จากนั้นพี่ฝนก็รดน้ำ วันเว้นวันนะคะ วันเว้นวัน แล้วก็พอผ่านไปหนึ่งเดือน พี่ฝนก็จะใส่ปุ๋ยทุกยี่สิบวันนะคะ สูตรสิบห้าสิบห้า เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะคะ นี่เขาก็จะ แตกยอดออกมาแบบนี้ แบบนี้ พี่ฝนต้องการรักษาทรงพุ่มของ ต้นฝรั่งนะคะ พี่ฝนก็จะ เด็ดยอดเขาออกนะคะ เด็ดยอด นี่ เด็ดยอดเขาออกแบบนี้ มาดูต้นนี้นะคะนี่ ดู ต้นนี้ที่พี่ฝนบอกต้องการให้เขามีทรงพุ่มแบบนี้นะคะ นี่ นี่ เตี้ยๆพี่ฝนก็จะตัด นี่ รอยพี่ฝนตัดออกนะคะ เราซื้อมาเขาจะสูง สูงมากเลย เราก็ตัดให้เหลือพุ่มๆก็มาตัดแต่งกิ่ง ประมาณนี้ค่ะ เป็นคนชอบกินฝรั่ง เป็นคนชอบกินฝรั่ง เราก็เลยอยากรู้ว่า เขาบอกว่าฝรั่งกิมจูปลูกง่าย ปลูกง่ายและดูแลง่าย พี่ฝนก็เลยลองปลูกดูนะคะ ก็ ไม่ยากนะคะ ไม่ยาก รดน้ำ วันเว้นวัน ใส่ปุ๋ย สูตรสิบห้าสิบห้าทุกยี่สิบวัน ทำมาแล้วสามเดือนนะคะนี่ ก็จะได้ฝรั่งแบบนี้ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าฝรั่งที่พี่ฝนปลูกเนี่ยเขา จะติดผล ให้เราเห็นลูกแบบไหนนะคะนี่ดูนะคะนี่นี่นี่ นี่ ต้นนี้ ดูต้นนี้นะคะนี่ดู ติดทุกต้นแล้วนะคะลูกฝรั่งของพี่ฝนเนี่ย ไม่ยากนะคะไม่ยากสำหรับฟางนะคะดูช่วงนี้ อืมเราเริ่มเราเก็บเก็บเกี่ยวข้าวเราก็มีฟางในนาเราก็เอามาคุม คุมหน้าดินไว้เข้าสู่หน้าหนาวนี่อืม ดินเราจะหน้าดินนะคะจะแห้งเร็วเราก็เอาฟางมาคลุมไว้เพื่อให้เขาได้รับความชื้นตลอดเวลานะคะ สำหรับ การดูแลก็ ศึกษา จากผู้ที่รู้นะคะก็ได้มาปรับ ใช้กับ ฝรั่งของตัวเองก็ลองปลูกไว้ กินดูนะคะ สำหรับแปลงเล็กๆของพี่ฝนนี้ก็เพื่อนๆนะคะก็ถ้าสนใจการปลูกฝรั่งก็ติดตามพี่ฝนดูนะคะ พี่ฝน ก็มาเรียนรู้จากการทำงานจากการปลูกจริงเลยว่าเป็นอย่างไร แล้วเราสามารถต่อยอดไปปลูกในไร่ได้หรือเปล่าถ้าเราสามารถต่อยอดไปปลูกที่ไร่ได้พี่ฝนก็จะใช้ ฝรั่งสิบสองต้นนี้นะคะเป็นกิ่งพันธุ์นะคะสำหรับที่จะขยายไปปลูกในไร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่พี่ฝน อยากมาอวดฝรั่งสามเดือนนะคะของพี่ฝนเองนะคะฝีมือพี่ฝนเอง ชอบก็ปลูกนะคะ อยู่กับต้นไม้ก็มีความสุขดีนะ ถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ การทำสวนเกษตรเล็กๆของพี่ฝนด้วยนะคะ